สำหรับการทำ superposition นะครับ อันดับแรกนะฮะ ก็จะต้องทำการต่อวงจรนะ ให้ได้ตามรูปนี้ก่อนนะ พอทำ superposition เนี่ย มันจะมีการเปิดปิดแหล่งจ่ายนะ แล้วก็ต้องทำให้มันมีแหล่งจ่ายเปิดอยู่แค่ตัวเดียวนะ ถ้ามีมากกว่า 1 ก็ต้องปิดให้เหลือแค่ 1 เท่านั้น ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือเราต้องการวัดค่าจริง นะวัดค่าจริงออกมาหมายความว่าเปิดแหล่งจ่ายทั้งหมด ในวงจรมันมีอยู่ 2 แหล่งจ่ายถูกไหมมีแหล่งจ่าย V1 คือ 15 โวลต์กับแหล่งจ่าย V2 คือ 10 โวลต์หน้าที่ของเราคือเปิดไว้ก่อนนะและหน้าที่ของเราก็คือจะต้องวัด 2 อย่างนะวัดแรงดันคร่อม นะแรงดันคร่อมก็จะเป็นแรงดันคร่อมที่โหลดก็คือตรงนี้เนาะตรงนี้ก็คือสายสีแดง ตรงนี้คือสายสีแดงเนาะแล้วตรงนี้ก็คือสีดำ สีแดงจิ้มที่จุด2โหนดที่2สีดำจิ้มที่โหนดที่4นะ ก็ปรับเป็นโวลต์มิเตอร์มันก็จะง่ายนะแต่อย่างแรกเนี่ยคุณจะต้องเลือกตัวต้านทาน 900 โอห์มให้ได้ก่อนนะโจทย์เขาสั่ง 900 โอห์มตัวที่เหลือเนี่ย 500 โอห์มหมดเลยนะตัวนี้ 500 โอห์ม 500 โอห์ม 500 โอห์มนะ 500 โอห์มอย่าลืมว่ามีตัวข้างล่างด้วยตัวนี้สำคัญนะถ้าเกิดว่าคุณลืมต่อจะผิดนะครับตัวนี้ก็ 500 โอห์มนะ แล้วก็เปิดทิ้งไว้แบบนี้เลยวัดแรงดัน ทีนี้วัดกระแสก็คือเอาแอมมิเตอร์ตัดต่อวงจรนี้ นะยกขาตัวต้านทาน RL ตัวนี้นะแล้วก็เสียบ สีแดงเข้าแล้วก็เสียบสีดำ ที่จุดนี้ นะครับก็จะได้กระแสไหลทิศนี้มานะครับก็จะเป็น IL นะนี่ก็คือ IL ตัวนี้ก็จะเป็น VL นะครับมาถึงวัดแบบไหนวัดแบบเปิดทั้งสองแหล่งจ่ายก่อนเลยว่าคำตอบที่ได้คืออะไรนะอันนี้คือคำตอบเลย นะครับคำตอบของเรานะเดี๋ยวเราจะเช็ควงจร ด้วยวิธี Superposition นั่นก็คือปิดทีละแหล่งจ่าย ทีนี้วิธีในการปิดทีละแหล่งจ่ายทำยังไงนะครับเนื่องจากว่าเรามีวงจรเฉพาะแรงดันอย่างเดียวนะวิธีปิดก็คือการช็อตมันนะปิดทีละตัว สมมุติว่าผมปิดตัว 15 โวลต์ก่อนผมก็เสียบตรงนี้เป็นแค่สายไฟนะเปลี่ยนตรงนี้นะเป็นแค่สายไฟอย่างเดียวเอาแหล่งจ่ายออกไปก็คือการปิดและคือการช็อต นะครับถ้ามันเป็นแหล่งจ่ายกระแสอย่างนี้ต้อง open แต่ว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะเรามีเฉพาะแหล่งจ่ายแรงดันก็ปิดทีละแหล่งนะครับปิดอันนี้ก่อนนะก็เปลี่ยนเป็นสายไฟนะง่ายๆเลยเอาแหล่งจ่ายออกเป็นสายไฟแล้วก็วัดเหมือนเดิม นะวัดเหมือนเดิมวัดแรงดันคร่อมตัวนี้ นะครับแล้วก็วัดกระแส นะว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น V ครั้งที่ 1 อันนี้ก็จะเป็น I ครั้งที่ 1 ถูกไหมนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับเอามันกลับมาแล้วก็สลับ ผมก็ช็อตตัวนี้แทนช็อตตัวนี้ทิ้งเป็นสายไฟแล้วก็วัดอีกก็จะเป็น V 2 อันนี้ก็จะเป็น I 2นะครับผลรวมของมันเนี่ยจะต้องเท่ากับตัวแรกที่เราเปิดทั้ง2อัน ถูกไหมอันนี้คือ superposition นะครับ อันนี้คือการวัด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการคำนวณ เราจะต้องคำนวณ 2 รอบถูกไหม มันมี 2 รูปนี่ เราจะต้องคำนวณ 2 รอบ แล้วก็หาคำตอบที่ถูกต้อง ก็คือเอาการคำนวณทั้ง 2 รอบเนี่ยมาบวกกัน นะครับ อันนี้ก็คือการต่อนะ และก็การวัดนะว่าคุณต้องการ test superposition ว่าเป็นจริงไหมนะ ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยว episode ต่อไปนะครับ เราจะมาหาค่ากันนะ ผมจะทำให้ดู 1 รูป นะ คุณจะต้องไปคำนวณอีกรูปหนึ่ง แล้วก็หาคำตอบให้ได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลรวมนะของคำตอบมันคืออะไร นี่ต้องหามาเองนะครับ ผมทำให้ดูแค่รูปเดียวนะ ก็จะเป็น รูปเดียวก็ติดตามแล้วกันว่าจะเป็นรูปไหนนะครับ แต่ว่าอีกรูปหนึ่งเนี่ยมันก็จะคำนวณคล้ายๆกันอยู่แล้วนะ แต่ข้อนี้มันมีความยากอย่างที่บอกอยู่ที่ตัว R5 มันดันมามี R5 อยู่ข้างล่างนะ มันทำให้เรามีความซับซ้อนมากขึ้น แต่ก็สามารถคำนวณได้อยู่ดีครับ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาติดตามกันฮะว่าสำหรับการคำนวณ Superposition เนี่ยเราจะคำนวณได้อย่างไร และก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยต้องไปทำเอง